ดูสิ ร่างกายฉันไม่ยอมรับนี่นา เห็นลมพิษพวกนี้แล้ว เข้าใจหรือยังล่ะ ต้องรอดVol. สาม ตอนที่สาม
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นต้องรอดVol. สาม ตอนที่สามนะครับผมก็อากิโกะจังนะครับผมเขาแพ้อาหารทะเลนะครับผมเราก็มาดูนะครับว่าเธอจะใช้ชีวิตได้ยังไงนะครับ ในเมื่ออาหารหลักที่ซาโตรุคุงหามาได้เป็นอาหารทะเลนะครับ เรามาดูนะครับว่าเธอจะใช้ชีวิตรอดได้ยังไงนะครับผมติดตามได้ไงต้องรอดVol. สาม ตอนที่สามไปรับชมกันเลยนะครับ
หญิงสาวร้องไห้ด้วยความท้อแท้ปนความเสียใจ เรื่องแค่นั้น เธอจะมีชีวิตอยู่บนเกาะนี้ได้ต่อหรือเปล่า เธอจะรอดหรือเปล่า จริงสิ ไปดูกับดักหน่อยดีกว่า อาจจะหาอะไรให้เธอกินได้นอกจากปลา ไม่ได้เรื่อง แค่นกเล็กๆสักตัวยังไม่มี หืม เด็กหนุ่มสังเกตเห็นรอยเท้าอะไรบางอย่าง เทียบกับหญิงสาวซึ่งปรับตัวเข้ากับชีวิตยุคหินไม่ค่อยได้แล้ว เดี๋ยวนี้เด็กหนุ่มใช้สายตาได้ในที่มืด ประสาทหูและจมูกก็ว่องไวขึ้นกว่าเมื่อก่อนอย่างเทียบกันไม่ได้ น่าจะเอาหน้าไม้มาด้วย รอยเท้าหายไปแล้ว แบบนี้ก็ตามถึงรังไม่ได้ ของหลายอย่างลอยมาติดที่เกาะ ทุกอย่างเป็นของสำคัญที่จะขาดเสียไม่ได้สำหรับชีวิตบนเกาะ เอ๊ะ ยอดเลย นี่มันอวนจับปลานี่นา ถ้าใช้ไอ้นี่ ก็จับปลาได้ทีเดียวเยอะแยะ ไม่เอาแล้ว ปลาน่ะ ไม่อยากจะเห็นด้วยซ้ำข้างในเป็นน้ำทะเลเหรอ ถ้าเป็นน้ำมันแล้วก็ได้เฮยกใหญ่แล้วเนี่ย กลับมา เอ๊ะ ฉันกำลังเช็ดตัวอยู่ ออกไปข้างนอกก่อนสิ ไม่ได้ยินเหรอ เอ๊ะ ครับ เด็กหนุ่มนึกถึงภาพหน้าอกอันอวบอิ่มของหญิงสาว ฉันนี่ทะลึ่งจัง จริงสิ ไม่ได้อาบน้ำมาตั้งนานแล้ว อุ๊บ อืม เหม็นสุดๆ จริงสิ เด็กหนุ่มรีบวิ่งไปหยิบมีดมา ชีวิตแบบนี้ไม่ไหวแล้ว มันมากเกินไปแล้ว นี่จะเริ่มอะไรของเขาอีกนะ คิดจะแกล้งกันสินะ ซาโตรุคุง คงจะโกรธฉัน หนวกหู พอสักที หลังจากเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง เธอน่า ลองมาดูนี่สิ เอ๊ะ ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำใช่ไหม งั้นที่เมื่อวานเสียงดังโครมคราม ฝาถังมันตัดออกลำบากนะ มีดเล่มสำคัญกลายเป็นแบบนี้เลย อ้าว เชิญก่อนเลย น้ำกำลังอุ่น ซา ซาโตรุคุง ถังนี่ก็เหมือนหม้อ ถ้าไม่ใส่แผ่นไม้นี่ลงไปด้วยแล้วก็พองแน่ อืม น้ำร้อนกำลังดี เธอห่วงฉันถึงขนาดนี้ แต่ฉันกลับ หญิงสาวร้องไห้ด้วยความปลาบปลื้มใจ เอ๊ะ เป็นอะไร เปล่าเปล่าไม่มีอะไร มาสิ เป็นอะไรไปล่ะ รีบอาบซะสิ บ้าจริง ซาโตรุคุงยังอยู่ ฉันอายจะอาบได้ยังไง เอ๊ะ ลืมไปเลย ถ้ามันเย็นไป ก็เคาะถังบอกแล้วกันนะ ผมจะไปเอาฟืนมาให้ ขอบคุณนะ ซาโตรุคุง ขึ้นแล้วเหรอ ขอบคุณ อาบน้ำแล้วสบายจริงๆ งั้นผมไปอาบมั่งดีกว่า ขอโทษนะ ที่อาบก่อน ฉันจะถูหลังให้เป็นการตอบแทนก็แล้วกัน เรียกด้วยนะ เอ๋ มามาไม่ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องเกรงใจนะ ฉันจะถูให้ ก็บอกว่าไม่ต้อง <laughs> ฉันไม่เคยชอบอาบน้ำเลย แต่กลับตื่นเต้น น้ำร้อนกำลังดีเลย ซาโตรุคุง ยังอีกเหรอ เอ๋ ยัง โอ้โห โอ้ย เกือบสุกแล้วไหมล่ะ เฮ้ย อาย ผิวแสบแป๊บๆเลย อาบน้ำ ไม่เคยนึกเลยว่ามันจะสบายขนาดนี้ รีบไปอาบน้ำได้แล้ว ซาโตรุคุง รู้แล้วน่า เดี๋ยวจะไปอาบแล้ว ปล่อยให้ตัวเหม็น จะไม่มีสาวมาสนใจนะ ซาโตรุคุง เอาหรือยัง ฉันจะถูหลังให้นะ ทำไมล่ะ ขึ้นมาสิ ฉันจะถูหลังให้ ไม่ต้อง ก็บอกว่าไม่ต้อง แปลกเด็ก คนอุตส่าห์มีน้ำใจ น้ำใจที่ไหน บังคับกันชัดๆ ขอโทษนะ ผม เอ่อ ช่างเถอะ เธอคงอายใช่ไหม ไม่ได้ใส่อะไรเลยแบบนั้น เอ๊ะ จริงด้วย อากิโกะ ช่วยไปดูตาข่ายดักนกหน่อยสิ ถ้ามีเหยื่อมาติด ต้องรีบเอาออก นั่นสินะ งั้นฉันไปดูก่อนนะ โอ้ อีกนิดเดียว ก็เป็นปลาหมึกต้มแล้วเรา ฮะ เรือ เรือนี่นะ เรือจริงๆด้วย เรือ ต้องมาช่วยเราแน่เลย ซาโตรุคุง ซาโตรุคุง อ้า ขอโทษนะ ที่ทำให้ตกใจ เรือน่ะ มีเรือมา เอ๋ จริงเหรอ จริงสิ ต้องมาช่วยพวกเราแน่เลย ตายละ เอ๊ะ ด้วยความลืมตัวเด็กหนุ่มกระโดดออกมาจากถังน้ำด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า รีบใส่เสื้อผ้าเถอะ จริงๆด้วย เรือ รีบขึ้นไปข้างบนกันเถอะ เด็กหนุ่มรีบก่อไฟเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือทันที เร็วเข้าเร็ว ไม่รีบเข้า เดี๋ยวเรือจะผ่านไปซะก่อน ใบไม้มันชื้นน่ะ แย่จังเลย มัวทำอะไรอยู่ เร็วเข้าสิ อย่าเอาแต่โวยวายนะ อาคิโกะก็มาช่วยกันเป่าหน่อยสิ ไปหาเชื้อไฟมาให้มากกว่านี้เถอะ อืม มาแล้ว มาทางนี้แล้ว เฮ้ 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 อาจะไปแล้ว รอเดี๋ยว อย่าเพิ่งไป รอเดี๋ยว อย่าเพิ่งไป พวกเขาไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากเรือได้ทัน หญิงสาวร้องไห้ด้วยความเสียใจ โปรดติดตามตอนต่อไป ต้องรอดVol. สาม ตอนที่สี่ สวัสดีครับ